โอเคก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะผม ก็ผมเอาทุนมาหนึ่งหมื่นนะผมค่ำคืนนี้วันนี้เย็นนี้นะฮะเอาว่ากันไปผมห้าสิบบาทนะฮะไปเทอร์โบแล้วก็ auto ไปห้าสิบร้อยพันนะครับผมมันนี่ร้อยนะฮะ auto พันทิ้งไว้นะผมอุ้ยสี่สิบนะผม โอ้แตกเต็มเท้านึกว่าจะเยอะนะผมสี่ร้อยนะฮะตกใจหมดนะผมไปต่ออึ๊บหกสิบนะผมปึ๊บสามสิบ อือโอ้โห โอ้โหสิบบาทนะท่านปึ๊บยี่สิบ ปึ๊บร้อย ผมเป็น bet ร้อยดีกว่าฮะ bet ห้าสิบไม่ไม่แตกเลย auto พันเหมือนเดิมนะผมพันทิ้งไว้นะพัน หมายถึง auto พันทิ้งไว้นะไม่ไม่ใช่พันแบบพันม้วนๆแล้วทิ้งไว้นะ <laughs> โอเคไปเริ่มหลุดประเด็นละไอ้สัตว์ปึ๊บโอ้โห ตอนนี้ก็ว่าวรัวๆหายไปพันกว่าแล้วนะผม แต่ไม่เป็นไรฮะเกมเพิ่งเริ่มนะผมเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะผมไป ปึ๊บ ปึ๊บสี่สิบเปอร์เซ็นต์ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคหกสิบนะฮะ <laughs> เกิน bet ร้อยแตกสี่สิบห้าสิบหกสิบเกินไปนะฮะแตกสักสองสามร้อยก็ยังดีนะแต่มันไม่แตกไงไปหกสิบครับผมมาไหมโอ้โห โอ้โหร้อยหกสิบ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บยี่สิบบาทนะฮะปึ๊บ ปึ๊บสองร้อยแปดสิบอ่ะ ปึ๊บอุ้ยอันนี้สวยเฮ้ยเจ็ดร้อยคูณสิบสองครับผมเจ็ดร้อยหกสิบคูณสิบสองมาดอกแรกมาแล้วไปเท่าไหร่ครับเจ็ดร้อย หกสิบคูณสิบสองเท่าไหร่วะไม่รู้เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมไปครับผมทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะฮะ เก้าพัน แตกแล้วครับผม เก้าพัน แตกแล้วฮะตอนนี้โอ้โหผมหยุดก่อนเลยนะฮะหยุดก่อนเลยนะครับผมก็หยุดก่อนแล้วเพิ่ม bet เลยนะฮะทรงดีแบบนี้ก็ต้องจัดต่อนะผมโอ้โหไม่จัดได้ไงก็ auto พันเหมือนเดิมนะผมจากหนึ่งร้อยสู่สองร้อยฮะเดี๋ยวแตกไม่แตกเรารู้กันนะแต่ผมว่าน่าจะแตกนะแต่ไม่แตกไม่เป็นไรฮะไม่แตกไม่เป็นไรนะอุ้ยมาอีกดอกโอ้โหพันสามครับผมทรงมันดีฮะทรงมันดีไปอีกสามร้อยบอกแล้วผมบอกแล้วบอกแล้วนะนี่แต่อย่าเพิ่งรีบนะฮะแต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะฮะคืออาจจะตายตอนท้ายก็ได้นะไป ไปแต่ผมจะยอมที่แบบยอมที่อ่าช่วงคืนทุนนะ ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็อย่างน้อยไม่ไม่เสียก็พอนะผมตอนนี้ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะฮะสองร้อยยี่สิบสี่สิบดิไปร้อยหกสิบปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหสี่สิบก็สั้นปึ๊บ ปึ๊บสี่สิบ ปึ๊บร้อยยี่สิบ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหไม่ยอมมาเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะอุ้ยมันไงมาจนได้ครับผมสองพันสามคูณเท่าไหร่วะดูไม่ทันนะฮะแต่หนักแน่นอนครับผมดอกนี้หนักแน่นอนฮะแตกไปหนักแน่นอนครับผมไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับผมทั้งหมด เก้าพันสองร้อยแปดสิบ นะฮะรางวัลเมกะครับผมโอ้โหบอกแล้วว่าทรงมันดีทรงมันได้นะผมขึ้น bet ด่วนนะฮะก็ กำไรนะครับผมตอนนี้โอ้โหทุนหนึ่งหมื่นเนาะตอนนี้สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยก็กำไรหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะฮะกับอีกแปดสิบอ่ะโอเคขนาดนี้แล้วผมแต่ขนาดนี้ก็ไม่พอก็จะโลภเกินไปนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวจบเท่านี้นะฮะก็ถ้ามันสั้นก็ขออภัยนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันนะผมก็ผมขอตัวลาไปใช้กำไรก่อนนะฮะก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะก็ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ